พยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และลมที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เอช พี เอ สิบ วันล่วงหน้าวิเคราะห์จากแบบจำลอง ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกแปด จากแบบจำลองของของกรมอุตุนิยมวิทยา WRFDA ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงถึงแรง จากประเทศจีน ยังแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิทางตอนบนลดลงได้อีกเล็กน้อย อากาศเย็นถึงหนาว โดยเฉพาะยอดดอยยอดภู อาจมีหนาวถึงหนาวจัด ต้องระวังอากาศที่หนาวเย็นลง ฝนน้อยบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกแปด มวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมเริ่มอ่อนกำลังลง แต่ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ให้ได้สัมผัส สำหรับภาคใต้เมื่อลมหนาวแรงขึ้น ประกอบกับอาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คลื่นลมแรงขึ้น ตลอดช่วงโดยเฉพาะ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด พี่น้องภาคใต้ต้องเตรียมการรับมือ ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระวัง ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศ